ของเล่นไม่เข้าของเล่นไม่เข้า
อย่าง อะไรเป๋าตุง อันนี้คือเป๋าตุงทำลงมาแบบพังเลยนะแค่ไม่ได้ เป๋าตุงทำเองเหรอเป๋าตุง
ของเล่นไม่เข้าของเล่น
ชอบอยู่นะนี่อ่ะ ที่แรกนึกว่าไม่ชอบแล้ว นี่เขาเล่นกันอย่างนี้ลูก นี่ตุง ตุงมา เมียวเมียว มาเร็วมาเร็ว เออนะ เรียกมอมแมมมาเล่นด้วยสิ
ให้อย่าปั่นมวนอยู่ในเหนียวมอมแมมมาเล่นเด้อมอมแมม
มอมแมม น้องมอมแมมเป็นแมวจรนะคะที่รับเลี้ยงไว้นะคะเป็นวิเชียรมาศนะคะน่ารักมาก ฝากติดตามมอมแมมด้วย อันนี้เป๋าตุงเป็นสกอตติโฟอันนี้ซื้อมานะคะในราคา 9,000 บาท เป็นสกอตติโฟเกรดเลี้ยงเล่นนะคะ แม่มีใบเพชรดีกรีไหมลูก <laughs>
ฮัลโหล
อันนี้จะซนสักหน่อยนะคะเขาน้องเป็นผู้หญิงตอนนี้ได้3 เดือนแล้ว
ซนอยู่นะซนอยู่นะเป๋าตุงซนอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวจะลองครอบดูนะ
เป็นยังไงบ้าง
ไงเป็นยังไงบ้าง โอเคมากเลย ไม่ร้องลอยๆเลยนะ
<laughs> อันนี้ ตั้งแต่ออกมาจาก ที่คุมขังก็ยังเล่นไม่หยุดเลยนะ นี่นะ เราเลี้ยงระบบกึ่งเปิดกึ่งปิดนะคะไม่ได้ปิดตลอดเวลาเพราะว่าอยากให้น้องได้ออกมาสัมผัสอากาศภายนอกด้วยนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีที่ให้นอนไม่ให้ออกไปไหนไม่ให้เที่ยว
เฮ้ยกัดได้ไหมอ่ะกัดได้ผมอยากให้หนูอยากกัดแล้วอ่ะอยากกัดอยากเล่น
เนี่ยวู้ ตรงเธอเล่นเก่งมากเลย
เฮ้ยเล่นได้ไหมอ่ะเล่นได้ไหมของเล่นนี้ชอบแล้วแหละ
ไม่น่าจะอีกไม่นานก็จะพังแล้วใช่ไหมของเล่นนี้
ตุงอยากเล่นตุงชอบ
ตรงที่จริงเขาให้กัดตรงนี้ไม่ได้ให้กัดไอ้อะไรนู่นน่ะตรงนั้นน่ะ นี่ตรง นี่มากัดน้องแงงน้องแงงเนี่ย
เฮ้ยน่าจะกัดได้ตรงนั้นน่ะไม่กัดนะ มาเร็ว มาไปไหน มาเล่นด้วยกันสิมอมแมม มอมแมมมาเล่นด้วยกัน มอมแมม มาดูมันสไลด์ได้ด้วยนะมอมแมม มาเล่นด้วยกันจริงสิตุง แต่ว่าเขาขอกันนะ เขาขอพักก่อนเขาเพิ่งไปปีนมาน่ะ ตุงชวนแล้วเขาจะไม่ปฏิเสธเลย มาเล่นด้วยกัน ได้ตุงได้ มีอะไรให้เล่นบ้างในนี้น่ะก็เล่นไม่ยากนะก็หมุนไปนะน่าจะใช่แต่ว่าไม่รู้ว่ากัดอันไหนน่ะ ทำไม
ตรงมันไม่ใช่กัดตรงนั้นมันกัดไอ้ที่หมุนๆน่ะ ไปไกลแล้วตรงไปไกลแล้ว
ไอ้ตุงทำไมเธอขี้ดื้ออย่างนั้นล่ะ
ไปเล่นไม้ตกแมวกัน ไม้ตกแมวมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว ตุงเธอเล่นเป็นด้วยเหรอ เล่นเป็นนะจีไม่ตกแมว มาโต มา
มาเร็ว มาเร็วมอมแมว
ไอ้เล่นยังไงอ่ะขอเล่นด้วยหน่อยโอ้ มาโยเล่นหน่อยอ่ะตลก เฮ้ยเล่นยังไงอ่ะ
มอมแมมตอนนั้นพี่ก็สอนเล่นแล้วนะตอนนั้นน่ะ มอมแมมต้องเล่นได้สิ
นี่ไงเอามือมาอย่างนี้กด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 อย่างนี้อ่ะโอ้เก่งมากเลยมอมแมม ไอ้ มอมแมมเก่งมาก นี่ นี่ แม่น่าจะซื้อกัญชาแมวให้ตรงด้วยนะตรงอยากได้กัญชาแมวอยู่นะ เล่นยังไงเล่นด้วยเล่นด้วย นี่โอ้สุดยอดเลยมอมแมมสุดยอดเลย เล่นยังไงบ้างเนาะอย่ากัดหางเขานะ ค่อยๆเล่นนะ ไอ้ยอเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย โอ้
ใครจะเร็วกว่ากัน ใครจะเร็วกว่ากันไปโยมานี่ เธอ
เริ่มจะวินวินแล้วแหละ
คนถ่ายนี่เลยจะวิน
เอ้ยทำไมเด็กดื้ออย่างนี้
ไหนลองพูดเป็นเสียงให้พี่หน่อยฟังหน่อย พูดได้ไหมนี่
แมวสองตัวนี้เป็นใบ้อ่ะพูดไม่ได้อ่ะโอ้ย
เดี๋ยวมันจุกนะลูก
นี่ถ้ามันจูงขึ้นล่ะจำได้ไหมอ่ะใครจะทำได้อ่ะมันตัวยังตัวเล็กอยู่ยังไม่ได้เดี๋ยวมันจะสักหน้ากันนะ มันมีหางไง
ไปไหนเร็ว มานี่เร็ว หมอแมมมาแล้ว มาแล้วมอม
บ๊ายบายอย่าลืมติดตามพวกผมด้วยนะครับอ๋อไม่ใช่ผมหนูเป็นผู้หญิงแต่ว่ามอมแมมเป็นผู้ชาย
มอมแมมน่าจะได้กี่เดือนแล้วลูก มอมแมมน่าจะเป็นเด็ก2 เดือนกว่าๆนี่แหละ ถ้าดูไม่ผิดนะคะ มอมแมมเป็นแมวจรแต่เข้ามาที่บ้านเราก็เลยจับ ไว้เป็นแมวเราซะเลย รู้แต่ว่ามาแต่หลังคานู่นนะคะนี่นู่นนู่นนู่นหลังคานู่นเลยนะคะ น่าจะมีลูกแมวอีกไหมเดี๋ยวคอยดูนะคะว่ามีเพื่อนเพื่อนมอมแมมไหม ถ้ามีเพื่อนเพื่อนมอมแมมก็คงจะได้หาบ้านให้เนาะมอมแมมเนาะ ไม่ให้เป็นแมวจรอีกแล้วนะ แมวจรมันอันตรายนะ
ถ้าป่วยมาแล้วไม่มีใครดูแลเลย ไม่มีใครอยากเป็นหรอกเนาะแมวจรเนี่ย บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับผมชื่อบอมแมมกระเป๋าตุงครับ